สวัสดีครับนะเพื่อนสมาชิกครับนะ วันนี้นะครับเอาอีกหนึ่งอาการมาฝากนะครับ เจ้า Samsung นะครับ Samsung ตัวนี้นะครับ รุ่นเก่าแล้วนะครับผมให้ดูเมนบอร์ด นะครับ ประมาณนี้นะตัวนี้นะครับ รุ่นเก่าแล้วนะครับไม่ ไม่น่าจะมีขายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้มาให้ดูอาการนะครับ อาการของเขาก็คือนะครับนะ เห็นไฟสองดวงนี้ไหมครับ ไฟสองดวงนี้เนาะนะครับนะ ไฟสองดวงนี้นะครับ เปิดได้สักพัก เครื่องจะตัดการทำงานนะครับไฟสองดวงนี้กระพริบนะครับไฟสองดวงนี้กระพริบนะ ไฟสองดวงกระพริบ บางครั้งก็เปิดได้เป็นวันบางครั้งก็เปิดไม่ได้เลยบางครั้งก็ใช้ได้เป็นอาทิตย์นะครับ นะ อันนี้คือผมแก้ให้เพื่อนช่างนะครับนะแก้ให้เพื่อนช่างนะเดี๋ยวเรามาดู ขั้นขั้นตอนนะครับว่า ทำอะไรบ้างนะครับนะ อาการนี้ผมไม่รู้ว่าโค้ดอะไรเนาะเอาตรงๆว่าผมไม่รู้ว่าโค้ดอะไรนะเอามาผมก็มาไล่วัดไฟนะครับ มาไล่วัดไฟต่างๆนะ ช่างที่เขาถอดมานะเขาบอกผมว่าเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วไม่หายนะครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วไม่หายนะ เปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วไม่หายเอ๊ผมก็ลองวัดดูนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นะซัมซุงเซ็นเซอร์นะครับ นะครับผมจะวัดให้ดูนะ อันนี้มองเห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นอยู่นะ เห็นนะ มองให้เห็นนะครับ <laughs> อ่าดูนะครับเดี๋ยวผมจะวัดเซ็นเซอร์ให้ดูนี่ซัมซุงนะ อ่า ซัมซุงปกติของเขาจะอยู่ แปด เค เจ็ด เค นะครับดูนะได้ แปด เค ได้ อ่า ครับ แปด เค ได้นะครับนะ ช่างเขาบอกเขาเปลี่ยนไปแล้วนะเขาก็เอาเส้นใหม่มาให้ที่เปลี่ยนมาให้ผมด้วยนะ นี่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 ที่เขาเปลี่ยนไปนะครับนะเอามาให้ผม อ่าเปลี่ยนแล้วผมก็ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันทำไมวะนะ ผมก็เลย เอาเซ็นเซอร์เดิมใส่นั่นแหละนะครับเพราะว่าวัดแล้วมันได้นะครับวัดแล้วมันได้ นะ วัดแล้วมันได้ วัดแล้วมันได้ผมก็เลยลองใส่ก่อน ตั้งไฟวัดไฟนะครับแล้วผมเสียบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วไม่หายนะ แต่ผมจะลองวัดไฟดูนะครับ เปิดเครื่อง ครับติดแล้วนะ ครับลองวัดไฟดูนะครับอ่าหลักการ การทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ นะ เดี๋ยวผมมาวัดไฟดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ อ่าวัดไฟ อ่า วัดไฟนะครับต้องได้ครึ่งหนึ่งของแหล่งจ่ายนะครับนะ เซ็นเซอร์จะมีสองฝั่งเนาะอีกฝั่งนึงก็จะเป็นเป็นไฟอีกฝั่งนึงจะลงกาวนะครับลงกาวนะผมจะให้ดูนะครับต้องได้ครึ่งนึงของแรงจ่ายนะ แรงจ่าย นะครับได้ สองจุดเจ็ด เห็นไหมครับนะ สองจุดเจ็ด แล้วมาดูขานี้ อ่า เห็นไหมครับ ขานี้ได้ ศูนย์จุดแปด นะครับขานี้ได้ ศูนย์จุดแปด ไม่มีไฟนะครับขานี้ไม่มีไฟเห็นไหมขานี้ไม่มีไฟนะครับ ขานี้มี นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะให้มาวัดตรงนี้ดูอีกอีกอีกหนึ่งครั้งนะ อ่าดูนะครับ ที่ผมเจอก็คือตัวนี้นะครับ แต่ผมจะบอกนะ ดูนะครับ อันนี้วัดแบบถอดแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ได้ห้าโวลต์นะครับนะ ได้ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ลองไล่กลับมานะครับ อ่านี่อ่าได้ห้าโวลต์นะครับ ได้ห้าโวลต์นะครับมาดูนะครับ อันนี้ก็คือผมจะมาเล่าให้ฟังว่า อาการของตัวนี้ก็คือ ลายปริ้นมันไม่ดีนะครับลายปริ้นมันไม่ดีไฟตรงนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับนะ ลายปริ้นไม่ดีนะครับนะผมทำการขูดเดี๋ยวผมจะทำการขูดนะ ดู นะรุ่นนี้นะครับที่ผมเจอนะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ นะ มันจะขาดตรงคอนี่นะครับนะ <coughs> นะ เห็นไหมเนี่ยมันจะขาดตรงคอนี่นะครับนะเนี่ยตรงคอนี้ แล้วก็แถวลายเส้นพวกนี้นะครับจะเป็นขี้เกลือนะครับลองดูดีๆนะครับนะแต่อีตัวเนี้ยผมเจอตรงคอนี่นะครับแต่ผมจะบัดกรีอันนี้ผมบัดกรีไปแล้วนะ ผมบัดกรีแต่ผมบัดกรีกัน นี่ผมบัดกรีอย่างนี้เลยนะครับนะ ผมบัดกรีอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าได้ไหม นะ ให้บัดกรีแล้วก็ลองลองลองไล่ตรงนี้จุดที่ผมบอกดูนะครับนะ มันจะ ชอบเป็นขี้เกลือนะครับ ที่ผมเจอนะ ที่ผมเจอประจำบ่อยๆนะครับนะ ช่างเขาก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ ไปเรียบร้อยละ แต่ก็ไม่หายเขาบอกว่าเซ็นเซอร์ไม่เสียผมก็เลยอ่ะเราเราเรามาลองดูแล้วกัน เผื่ออาจจะ ซี พี ยู เสียอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยลองเอามา ให้บอกให้เขาถอดมาให้ผมลองเดี๋ยวถอดมาให้ผมเดี๋ยวผมลองเช็คให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าลองเอ้ยลองมาวัดไฟดูดินะครับ อืม ผมเสียบไฟนะ อืมติดแล้วนะครับ มาดูนะครับหลังจากผมบัดกรีไปแล้วนะ นะครับ สองจุดห้า นะครับ อ่าเห็นไหมมาแล้วเห็นไหมครับ ครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายของห้าโวลต์นะเห็นไหม อ่าไม่เห็นนี่ป่ะ อ่าดู ดูนะครับผมจะวัดให้ดู อ่าเห็นไหมครับ สองจุดเจ็ด แต่อีกทีหนึ่ง สองจุดเจ็ด นะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมจะดูดูจุดที่วัดนะ ดูนะครับ สองจุดเจ็ด อันนี้ สองจุดเจ็ด นะครับนะ ได้แล้วนะครับสรุปลายปริ้นไม่ดีนะครับนะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไป อ่านะครับไม่หายนะครับผมก็มาทำการไล่สายไฟใหม่ว่าเอ๊ะไฟมันหายไปตรงไหนเนาะสรุปก็คือสายชุดนี้เป็นสนิมนะลองไล่ดูดีๆนะครับนะ อ่า จุดสำคัญที่ผมอ่าทำคลิปนี้ให้ให้ดูก็คือว่า ก่อนเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับอยากให้เรารอบคอบหน่อยเนาะอยากให้วัดไฟก่อนนะครับอันดับแรกนะบางทีเราวัดอย่างที่ผมเจอเนี่ยเห็นไหม ค่าความต้านทานได้อะไรได้แต่ช่างเขาก็ลองเปลี่ยนนะครับก็เสียเงินฟรีนะครับนะสรุปก็คือเป็นที่ไฟชุดนี้นะครับก็คือเขามองไม่เห็นเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับนะพอไฟชุดนี้มาก็เขาคิดว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับแต่ที่ไหนได้เซ็นเซอร์ไม่เสียนะ ไฟชุดนี้หายนะครับก่อนเปลี่ยนเซ็นเซอร์ยังไงก็วัดไฟจุดนี้ก่อนนะนะครับนะ จะได้ไม่หลงทางอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเอา ให้ช่างไปประกอบนะครับนะยังไงก็ชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะครับนะทริคเล็กๆน้อยๆในการ เช็คบอร์ดเช็คเซนเซอร์นะครับนะไม่ใช่ว่าวัดอย่างเดียวนะ วัดอย่างเดียวสุ่มเปลี่ยนอย่างเดียวเนาะอ่าก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนนะครับนะที่จะไปต่อยอดในการทำงานนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ